จนมาวันหนึ่งอยู่ได้ประมาณสักสองเดือนหรือไงไอ้คนที่จี้เราอ่ะมันเข้ามา พอนับยอดเสร็จอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าจำกูได้ไหมจำกูได้ไหม เตะจนสวดมนต์อ่ะตีนบวมหมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะขึ้นขังไว้เนี่ยประมาณช่วงสามโมงเย็นสี่โมง
เออ ประมาณประมาณสี่โมงเออนะเขาให้เราไปนั่งกลางสนามนะตากแดดเสร็จปุ๊บให้คนในห้องทุกคนอ่ะ
อ่ะถูกไหม อืม
เดินไปตบหน้าเรา
คลิปนี้เหมาะกับผู้ชมอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เด็กๆที่อยากรับชมควรมีผู้ใหญ่แนะนำนะครับ
ก็วันโดนจับนี่ออกมาได้ปีหนึ่งพอดี
ล่อซื้อยังไงเล่าให้ฟังหน่อยอยากฟังจะบอกว่ารอบนี้ใช่ไหมที่จะไปยาวถึงเก้าเรือนจำเนี่ย
รอบนี้รอบนี้รอบนี้
อ่ะเล่าต้นเหตุก่อนที่โดนล่อซื้อเนี่ยไปโดนล่อยัง
คือก่อนหน้านี้ผมผมโดนก่อนด้วยไปโดนที่แถวสนามหลวงเขาเรียกว่าอะไรนะเออสน
เอ่อชนะสงครามอืม
ชนะสงคราม คือเหมือนโทรมาสั่งแล้วก็ผมไปส่งไปส่งแล้วเจอสายตรวจล็อกนั้นเกมไป
ครับ แต่ไม่ได้โดนล่อเราไปเจอข้างทางกลางทาง
อัน ใช่ใช่ใช่
ระหว่างทาง
อ่า
โดนล็อกก่อน
โดนไปครอบสิบแปดปืนกระบอก
ครับ
แล้วเราประกันออกมา
อืมประกันได้
ประกันได้ประกันเสร็จปุ๊บ
อ่าถ้ากับว่าเรามีคดีครอบสิบแปดกับปืน
ครับ
หนึ่งกระบอก
แล้วก็ออกมาได้เนี่ยประกันออกมาสมมติเย็นเนี้ย
ครับ
ก็คือเราก็ไปเอาไปเอาของ
ต่อเลย
ไปเอาที่คลองเตย
อืม
แล้วมาเหมือนเดิมทำต่อเลย
อืม
ก็รุ่งขึ้นเกม
อีกรุ่งขึ้นอีกวันเดียวเองนะ
เกม
โดนล่อเลย
โดนล่อเลยโดนเด็กวัดทองล่อ
ครับ
ผมมีตังค์อยู่สามพันกับปืนกระบอกนึงแต่เรารู้นะว่าคนนี้ประวัติไม่ดีเป็นสาย
ครับ อืม อืม
แต่
รู้ทั้งรู้นะ
แต่คือเหมือนกับเขามาพูดเรื่องปืนเนี่ยเพราะปืนเราเพิ่งโดนตำรวจจับไป
ครับ
มันเหมือนกับเป็นจุดทำให้เราแบบเอ้ยไปส่งก็ได้แต่ผมอะไม่ได้ไปผมมีลูกน้องอยู่คนนึง
ครับ
เราก็บอกมันเฮ้ยมันเป็นสาย
อืม
มันอะประวัติไม่ดีระวังหน่อยมันก็บอกพี่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมไปโยนไว้สรุปเราก็เอ๊ะทำไมมันไปนานจังวะไปส่งตรงใกล้ๆประมาณสักกิโลนึงเงี้ย
อืม
ทำไมมันนานจังวะเราก็แบบเอะใจแต่ตอนนั้นเราอยู่กับแฟนเราก็กะว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จอาบน้ำแล้วเราก็จะไปละเราก็จะออกจากห้องละเขาบอกพี่หนูว่าเขาไปนานนะ
มา ผิดสังเกตละ
พี่สังเกตแล้ว
อ่า
เราบอกเออเดี๋ยวกินข้าวแล้วออกเลยเราก็กำลังจะอาบน้ำ
ออกในที่นี้เราจะออกไปดูหรือจะออกออกไปออกไปใช้ชีวิตของเรา
ออกจากห้อง ออกจากห้อง ก็คือกะว่าจะไปวนดูด้วยแล้วก็เดี๋ยวไปเราไม่คิดว่ามันจะโดนจับไงพออาบน้ำปุ๊บกำลังเข้าห้องน้ำจะอาบน้ำปุ๊บไอ้ลูกน้องเราให้ต้องคีย์การ์ดให้กุญแจห้องไปเลยมาถึงเปิดเข้ามาเองเลย
อืม ครับ โอ้ยแต่ตัวลูกน้องเราโดนล็อกไปแล้ว
โดนไปแล้ว
ทั้งโดนจับทั้งแฟนเราและเราเลยปะ
เออแฟนแฟนผมเนี่ยเราก็เลยบอกตำรวจอ๋อพี่ผู้หญิงคนเนี้ยผมเพิ่งเอามา
อ๋อ
เราบอก
เหมือนซื้อบริการเขามา
เออเราบอกว่าเพิ่งเอามาเนี่ยก็ไม่คือไม่ได้ไม่เออไม่ได้เขาไม่ได้เป็นแฟนผม
ไม่เกี่ยวข้องกับผม อืม
ผมก็ไปไปอย่างที่บอกไปซื้อบริการอะไรอย่างเงี้ยมาเพราะมันจังหวะมันมีถุงยางไงก็เขาก็เลยรอด
อ่า ครับ อืม
เขาก็เลยรอด
ก็เลยปล่อยตัวออกไปเลยถูกไหมฮะโอ้โห
อืม ก็ไม่งั้นไม่งั้นเขาโดนไปด้วย
ดีนะ อืมถ้าโดนไปด้วยต้องไปเสียเวลาสู้กระดงคดีความอะไรอีกนะต้องไปปงไปปัดกันอีกถูกไหม
ใช่ใช่ ใช่
ก็ไม่รู้ด้วยว่าจะรอดหรือเปล่าด้วย
ใช่
ก็ถือว่าเป็นโชคดีของแฟนเราไป
ใช่ครับ
กับถุงยางอันนั้นถ้าไม่มีถุงยางเขาอาจจะไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
อ่าเขาต้องบอกแฟนมึงเอาไปตัวโรงพักก่อน
อ่าใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแฟนจริงๆใส่ถุงยางกันทำไม
อ่าถูกโอ้โห
อ่า
เออว่ะเราไม่ได้ขายเราจะไปทำตามทำไม อ่ะก็แต่จันรวยนี่คือว่าโดนล็อก
คนเดียว
รับไม่รับค่อยไปคุยกันที่โรงพัก
ไปถึงก็เราไม่โทรบอกที่บ้านเลยเพราะว่าเหมือนเราเพิ่งปล่อยออกมาได้ปีนึงอ่ะ
ครับ
โดนจำหน่ายนะเรารู้อยู่แล้วว่าเราติดแน่นอน
ครับ
เราก็ไม่อยากเขาเสียใจนะ
และอย่าลืมนะคดีก่อนหน้าวันนี้
ใช่เราเรามีคดี
ครอบสิบแปดกับปืนกระบอก
ใช่เรา เราเพิ่งออกมาเมื่อวานนี้แล้วเรามาโดนจับอีกอ่ะคือเหมือนกับเราอะท้อแท้แล้ว
อืม ครับ อืม
แล้วคือเราเราก็เชื่อเหลือเกินว่าพ่อแม่เราก็แบบจะต้องเสียใจจะต้องอะไรเราเราก็เลยบอกว่าไม่ไม่โทรไม่โทรบอกเขาบอกว่าไม่โทรเรียกพ่อเรียกแม่มาเอารถเลย
เจ้าหน้าที่ฮะอืม
อะไรอย่างเงี้ยเออ บอกผมไม่โทรอ่ะ
อืม
เสร็จไปมาเขาก็เลยเหมือนเขาโทรไปเอง
ครับ
เขาก็พูดไม่ออกนะ
อืม
เราก็เข้าใจความความรู้สึกเขาอ่ะ
ครับ
แต่มันทำไงได้ก็เลยน่าสรุปก็โดนไปร้อยกว่าเม็ด
อืม อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอพักเบรกกินน้ำ แอปเปิลชัดมากอ่ะก่อน <laughs> ขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนเล่ากันมาตั้งนานแล้วลืมเฉยเลยเพราะว่าเรากินอยู่ประจำต้องขอขอบคุณที่ทำให้ผมมาเจอหนุ่มอำนวยเจ็ดประจันบานในวันนี้นะนั่นก็คือ เค แอนด์ เอส ไซรัปไทยแลนด์ครับผม
อ๋อ
นะฮะมีทั้งฝาเทาและฝาแดงนะครับแล้วก็มาใหม่ๆเลยครับ คิว อาร์ Code เจ็ดแปดเก้าไซรัปกลิ่นผลไม้มีทั้งหมดสิบสี่รสชาติเมื่อกี้ที่ผมกินมันกลิ่นแอปเปิ้ลอ่าแล้วก็นี่เลยขาดไม่ได้ครับเลดฮิปโปจิ๋วแต่แจ๋วเขาเรียกสั้นๆว่าแบ็กช็อตอ่าวัยรุ่นชั่วโมงนี้รู้จักดีนะเขาบอกว่ายุคนี้ต้อง เค เอส ดีวะนะครับใครสนใจนะครับอยากจะลิ้มลองทดลองนะครับก็ทักมาได้ทุกๆแพลตฟอร์มของกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับหรือเพจ เค แอนด์ เอส Thailand นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรายังรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศและตอนนี้นะครับเรามีตู้แบบว่าตั้งแบบว่าหาที่ตั้งอย่างเดียวเลยนะครับเราเอาของไปลงให้ใครสนใจทักมาได้นะครับทุกๆช่องทางกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ได้เลยครับ ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง เค แอนด์ เอส Thailand
ถ้าผมจะรับมาขายก็ได้นะ
ได้ครับ
อ๋อ
ถ้าโกหนุ่มสนใจนี่แล้ววัยรุ่นการเขาบอกร้านนี้ก็มีนี่ อ่ามีต้องเอาผมไว้ตั้งหน้าร้านหน่อยอ่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับวัยรุ่นยุคนี้
มีมีอ่า อ่า ไว้ต้องลองไว้ต้องลอง อ่า อ่า
อ่าเพราะว่าอย่างโกหนุ่มมาอาจจะแบบดั้งเดิม original ใช่ไหมวัยรุ่นอาจจะแบบเฮ้ยมันอยากอะไรใหม่ๆลองดูแบบเปลี่ยนเป็นแตงโมอย่างงี้เอาเป็นสตรอเบอรี่อย่างงี้เอาเป็นแอปเปิ้ลอย่างเงี้ยนะ
อ่า อ่า อ๋อ อ่าได้ได้ อ่าต้องลองต้องลอง
อ่าเขาบอกมือต้มเหมือนกันนะเราอ่ะ
อ่า
นี่มือต้มร้านนี้เลยนะเขาบอกรสชาติร้านนี้จากฝีมือวันนี้นะฮะใครที่มากินร้านไฟไนท์
มือต้ม ใช่
นี่นะมือต้มไฟไนท์นะครับมาต่อ สูญสิ้นอิสรภาพอีกครั้งหนึ่งแล้วครั้งนี้ต้องบอกว่าไม่อยากจะบอกพ่อกับแม่เหมือนเดิมพอแล้วกับลูกลูกสิ่งที่ลูกทำถูกไหมฮะขอไม่บอกแต่สุดท้ายก็ต้องบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจติดต่อให้คำแรกที่เขาบอก
พอแล้ว อืม เขาเขาไม่พูดอะไรเขาถามว่ากินไรยังอะไรเงี้ยก็ซื้อข้าวมาให้อะไรพวกนี้แล้วก็
เขาร้องไห้ไหม
ไม่ร้อง
คุณพ่อผมอยากถามเรื่องคุณพ่อเขาร้องไห้
พ่อเขาก็เหมือนกับว่าเขาเป็นคนเก็บอาการ
ครับ
เขาจะแบบเจอหน้าเขาแบบจะเฉยจะอะไรเงี้ย
อ่ะผมรู้แล้วนิสัยพูดมานี่ก็คือว่ากดนุ่มแหละ
อ่าอ่าใช่
นิสัยเดียวกันเลย
ใช่เราก็เออไม่เป็นไรก็เราก็บอกเขาว่าบอกว่าคือไม่ต้องเดินเรื่องประกันไม่ต้องอะไรเพราะว่ามันมาการประกันแล้วช่วงนั้นเอ่อทักษิณกวาดล้าง
ครับ
เราก็บอกเออไม่ต้องอะไรหรอกอยู่ได้ไม่เป็นไร เขาก็ไปจ้างทนาย
อืมเนี่ยนะขนาดเราบอกว่าไม่ต้องช่วยนะเราอยู่ได้แต่หัวอกพ่อแม่ก็ไม่อยากให้ลูกอยู่ลำบาก
ใช่ ใช่
จะช่วยได้ก็ต้องช่วยไปจ้างทนายอีก
จ้างทนายไปจ้างทนายสู้ซึ่งร้านเราอ่ะร้านคอมเก่าอ่ะ
อ่าร้านไอ้ที่
เขาเปิดเป็นสำนักงานทนายเลย
อืม
ให้ทนายคนนี้มาอยู่ที่ร้านเราเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลย
โอ้ยคุณพ่อนี่สุดยอด
อืมแล้วก็สู้คดีเขาก็ให้ความหวังพ่อเรานะชนะแน่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมัยก่อนที่เรือนจำพิเศษธนทนายคนนี้จะดังอยู่เขาจะดังที่เรือนจำพิเศษธน อืมชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้วนั่น
อ๋อ คือดังในการที่ช่วยคดีหลุดแต่ละคดีเหรอหรือว่า
อ่าอ่าเหมือน เหมือนกับเส้นสายเขาดีในในเรือนจำ
อืมอืม
อ่ารู้จักกับ ซี แปด C อะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
นั่นแหละเขาก็บอกชนะแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยจนมาวันตัดสินเนี่ยเขาไม่ได้มา
เที่ยวนี้ถูกจับโดยละม่อมแล้วก็ถูกส่งตัวไปที่เรือนจำพิเศษธนในปีพศสองพันห้าร้อย
พิเศษธน สี่สี่
สี่สิบสี่นะทุกคนอ่ะมา
อ่ะ รอบแรกเลย
ครับ
รอบแรกของพิเศษธนน่าก็ตัดสิน
ในระหว่างตัดสินเนี่ยเราอยู่ข้างในก็มันไม่มีเรื่องมีราวอะไรใช่ไหมล่ะเออเราก็ใช้ชีวิตปกติ
ใช่ ก็ ถามว่ามีไหมมี
อ้าวเล่าให้ฟังก่อนก่อนที่จะตัดสินมีเรื่องอะไร
มี มี แดนห้า
ครับพอเข้าไปแรกรับคือแดน
ก็ ตอนนั้นรู้สึกจะแดนสาม
แดนสาม
แล้วก็ส่งเข้าแดนห้า
อ่ะเข้าไปที่แดนห้า
พอส่งเข้าแดนห้าปุ๊บผมก็อยู่
รุ่นที่ก่อนนุ่มเข้าไปแรกมีใครอยู่บ้างตึงๆเลยที่แบบว่าอ๋อพี่เอเหรอพี่เอซ่า
เอซ่า เอซ่าแล้วก็เล็กอนธพาล
โอ้เล็กกันพานตอนนั้นเล็กกันพานเกเรแล้วใช่ไหม
เกเรละ
อืม
แล้วก็มีพี่อ้วนจำลอง
อ่าพี่อ้วน
อะไรนะแจ็คเก้าอะไรพวกเนี้ย
จากเก้านิ้ว
อืมแล้วก็ใครอีกไม่จำ
พี่ช้างอยู่ไหม
พี่ช้างอยู่แดนสี่
อ๋อ
พี่ช้างอยู่
อ๋อพี่ช้างอยู่แดนสี่
พี่ช้างอยู่แดนสี่นะประมาณ
อืมแต่พี่เอเอซ่าตอนนั้นตึงอยู่
ตึงอยู่
อ่าครับ
พี่เอซ่าเขาดึงตึงอยู่เขาก็บางกอกน้อยอะนะโก้ก็ดึงไปอยู่อะไรเงี้ยแต่ก็เหมือนเครือเดียวกับ
ครับ อืม กับพี่เอ
พี่เออ่าจนมาวันหนึ่งอยู่ได้ประมาณสักสองเดือนหรือไงไอคนที่จี้เราอ่ะมันเข้ามา
ชี้นี่
จริงปุ๊บเราก็เห็นหน้าละเห็นหน้าปุ๊บเราก็เลยเดินไปบอกเสมียนเอาบุหรี่ไปให้เขานะ
ครับ
ดึงแถวบ้านเข้าห้องหน่อยครับเราก็ดึงแถวบ้านดึงเข้าห้องเลย
ซึ่งตอนนั้นน่ะในแดนห้าวิเศษทนก็ยังไม่มีใครรู้จักเราเราก็ยังไม่มีชื่อไม่มีอะไร
ไม่มีใช่ไม่มีชื่อไม่มีชื่อไม่มีใครรู้จักเราเลย
อ่าเราเข้าไปแบบใหม่ๆรอบแรกด้วยถ
อ่า ใชู่
กไหม
ไม่มีใครรู้จักเราเราก็ดึงเขาเข้าห้องพอขึ้นห้องปุ๊บพอนับยอดเสร็จอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าจำกูได้ไหมจำกูได้ไหม
ครับ
มันก็มองหน้ามันก็คลับคล้ายคลับคลาบอกมึงจี้กูทำไมมันก็อ้ำอึ้งอ้ำอึ้งมันก็แบบเถียงไม่ออกนะ
อืมครับ
เราก็ก็พูดง่ายตั้งแต่ปิดขังได้พังเราก็เตะอย่างเดียว
เตะ
เตะอย่างเดียวเลย
ตัวเขาประมาณไหนอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่ตัวตัวแบบสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่านะแล้วหนาๆหน่อย
อืม อืม ครับ
เหมือนหุ่นทหารเก่าอ่ะ
อืม
เราเตะมันก็ดิ้นมันก็อะไรนะเราก็ให้คนในห้องอ่ะจับล็อกล็อกอย่างเงี้ยเราก็
อ่าล็อกแขนไว้
อ่าเราเราก็เตะ
ให้แอนอกอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าเราก็เตะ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 จนสวดมนต์อ่ะตีนบวมหมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะขึ้นขังไว้เนี่ยประมาณช่วงสามโมงเย็นสี่โมง
เออ ประมาณประมาณสี่โมงเออนะ
อ่าถูกไหม เตะตั้งแต่สี่โมงเย็นถึง
อ่า ประมาณสวดมนต์อ่ะ
สองทุ่มกว่าสองทุ่มเหรอ
ประมาณทุ่มกว่าป่ะสวดมนต์เออเออ
ทุ่มกว่าใช่ไหมเออผมก็จำไม่ได้นะสมมติอ่ะเฮ้ย
เออ แต่เตะเตะคือแบบว่ามันก็ไม่ได้แบบตลอดนะก็คือมีมีมีพักบ้างมีอะไรเงี้ยเพราะมันมันมันเหมือนมันร้องแล้วมันก็วิ่งมันอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
ครับ เออก็ขัดขืนด้วยอะไรเงี้ยเออ
อะไรแล้วเออขัดขืนด้วยก็จนถึงประมาณทุ่มไอโก้มันก็บอกนุ่มพอแล้วก็เด็กแถวบ้านมัน ก็คือเด็กแถวบ้านเลยแต่มันมันเถียงไม่ออกคือมันจี้เราเข้ามามันก็ต้อง
อืม ครับ แผลเนี้ยคือ
ใช่ก็ต้องปล่อย
ไม่ได้เลยต้องมอบ
จนไอโก้บอกหนุ่มพอแล้วพอแล้วเราก็เลยเออพอเราก็คิดว่าเออมึงก็เออโดนไปแล้ว
ครับ
ก็คือคงจะไม่มีอะไรละพอเช้าเข้าแถวร้องเพลงชาติเสร็จหัวหน้าพี่เกียง
มือปราบแดนห้า
พี่เกียง
โอ้โห
พี่เกียงเดินมา
ขออนุญาตพี่เกียงนะพี่นะลูกพี่
เฮ้ยเมื่อคืนนี้ใครไปจ่ายวะ
อืม
เราก็ยกมือผม
ตอนนั้นเราพวกเราทำอะไรกันอยู่เข้าแถวใช่ไหมอืม
เข้าแถว เขาเดินมาใต้ตึกมันหนีไม่ออกอยู่แล้วก็คือวันนั้นก็โดนก่อนเลยเกียงเตะก่อน
โห ผมนึกภาพออกเลยอ่ะวันนั้นเขาใช้กระบองอะไรพี่เกียง
แล้วก็ กอง
ก้องเลยเหรอโอ้ยเพราะว่าเขามีอยู่สองแบบ
โดนกองโดนเขาก็หนีบคอ
อืม
หนีบคอแล้วก็กองรู้สึกจะสามหรือหกไม่รู้วันนั้นอ่ะ
ครับ
แล้วเขาต้องเหมือนกับเขารีบออกเวร
อ๋อ
แต่หัวหน้าเวรวันนั้นก็คือพี่บิลลี่
โอ้โห
ก็ ตัวเตะเลย
พอกัน
เตะเตะอย่างเดียวเตะเสร็จปุ๊บเขาก็เรียกคนที่แบบมีร่วมด้วยอีกสองสามคนมาอะไรเงี้ย
อืมคู่ดี
เสร็จปุ๊บ ใช่แล้วเวรอีกต่อไปคือใครนะ
ใครฮะ
เอ่อหัวหน้าอะไรนะคำนึง
หัวหน้าคำนึงด้วย
โอ้โห
กูบอกให้กิ้งให้
เออนั่นแหละ ห้อง
พูดแล้วตลก
คือโดนโดนเขาอีกแล้วโดนไปอย่างเงี้ยไม่ว่าสนามหน้าตึกอ่ะ
ครับ
เขาให้เราไปนั่งกลางสนามนะตากแดดเสร็จปุ๊บให้คนในห้องทุกคนอ่ะ
อืม
เดินไปตบหน้าเรา
โอ้โหแบบนี้เหรอ
เขานั่งอยู่ที่ป้อมใช่ไหม
อ่าป้อมเขาเลย
อ่าก็นั่งอ่านั่งอยู่ที่ป้อมแล้วเรานั่งกลางสนามหน้าตึกเดินไปตบหน้าเนี่ยคือต้องตบให้เขาได้ยินนะ
ครับ โอ้ มันต้องตบแรงอะนะ
ใน แล้วปีสมัยนั้นนะห้องนึงมีเจ็ดสิบกว่าคน
ครับ
ก็วันนั้นน่ะหน้าเนอร์นี่สั่นหมด
โอ้โห
ซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ย
อ่ะทุกคนลองคิดภาพตามนะก็คือว่านั่งความผิดเนี่ยตรงกลางหน้าตึกเนี่ยนะ
ใช่
แล้วทุกคนเนี่ยระยะนี่คือประมาณสัก
เกือบร้อยเมตร
ร้อยเมตรเกือบร้อยเมตรเกือบร้อยเมตรที่จะตรงนั่งกับป้อมป้อมที่เจ้าหน้าที่นั่งอยู่และให้คนในห้องทุกคนเดินมาตบหน้าเรา
เกือบร้อยเมตร ใช่ใช่ ตบหน้า
ใครตบไม่ให้เขาได้ยินเนี่ยคนนั้นโดน
โดน
ถูกไหม
ใช่
คิดดูว่าหน้าจะขนาดไหนแต่เราก็ต้องต้องยอมเพราะว่าไม่งั้นคนอื่นเขาเดือดร้อนอีก
เราก็ต้องยอม ใช่เสร็จปุ๊บมันโดนตรงนั้นเสร็จแล้วก็โดนเขาก็นำอีกก็ตีไอ้ก้องเหมือนกัน
ครับ
พอตีคือเราก็อยากจะเก่งนะเพราะมันไม่ไหวแล้วนะเราโดนมาเยอะแล้ว
ครับ อืม
แล้วตีทีนี้แล้วก็กิ้งเป็นแบบหมุนเลยอ่ะ
อืม
ตีลังกาตามเลย
อ่า
แล้วก็กลับมารับใหม่อีกหกทีหรือไงไม่รู้แล้วก็เรียบร้อยออกไปตีตวนไปโดนค่าตวนอีกโอ้โห
อืม โอ้ ค่าตัวนี่กี่ที
หกทีหรือไงเนี่ย
โอ้โห
ก็แบบขึ้นห้องนี่คือต้องหามขึ้น
ครับหลังนี่เป็นเต่าเลยไหม
เป็นเต่าเลยแล้วหลังจากนั้นอีกสองอีกประมาณสองสามวันผมออกศาลพ่อผมตกใจเลยเจอ
ไปเจอที่ศาลใช่ไหม
ผมออกศาลไม่ได้ศาลทนนะผมออกศาลรัชดา
ครับ
เพราะว่าคดีสองคดีแรกไงไปออกศาลรัชดา
ที่ไปบอกโดนตรงหนามหลวงอะนะ
อ่านั่นแหละไปออกศาลรัชดาพ่อเจอหน้าตกใจเลยคือแบบมันมันทั้งตัวไง
อ่า หน้าที่โดนคนเจ็ดสิบคนตบ
อ่า
อ่าหลังที่โดนเจ้าหน้าที่อีกหลายแหละกี่คนตี
ขาเนี่ยคือแบบ ช้ำหมดเลยเขาตกใจเลยเขาแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าเข้าใจคนเป็นพ่อเลย
ครับ อืม
เราโดนขนาดนี้แบบโดนแบบโดนเยอะอะไรเงี้ยเขาไปหาทนายทนายที่บอกที่เขาผมบอกว่าเขารู้จักเจ้าที่เยอะ
ครับ
ก็ไปคุยไปอะไรของเขาก็สรุปว่าคือจากงดเยี่ยมญาติจากอะไรก็คือเยี่ยมญาติได้
ปลดเลยปลดล็อก
ตวนก็เปลี่ยนเป็นใส่ตอนแรกใส่หยดน้ำก็ใส่เป็นตัวลิง
อ่า อ่าตัวเล็กๆอ่าตัวออกสารอ่ะ
อ่าแล้วก็ ให้เยี่ยมญาติได้ห้องทนาย
อืม
ก็คือไปเยี่ยมได้ก็คือมาห้องทนายเลย
พิเศษเลย
พิเศษเลยแล้วก็จากฝึกต้องฝึกแถวต้องอะไรเงี้ยก็คือจะ
ครับ ยกผลประโยชน์เลย
จะฝึกก็อ้าว ซี แปด เชิญจะเดินไปไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็
ยอดลอยไปเลย
ก็ถือว่าโชคดี
โอ้ เนี่ยนะความโชคร้ายที่เกิดเรื่องก็ยังมีความโชคดีที่ตามมาถูกไหมฮะ
อืมแผลนี้ก็เหมือนกับทำให้แบบเราก็ได้รู้จักคนหลายๆคนอะไรในเรือนจำแบบรู้จักมากขึ้น
ครับ อืม
ก็เลยแบบเริ่มจะมีชื่อมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม เริ่มมีคนรู้จักแล้ว
เริ่มมีคนรู้จัก
หนุ่มอำนวยอืม
แล้วก็อยู่ได้พักหนึ่งก็ย้ายแดนสี่ก่อนมั้งแล้วค่อยตัดสิน
ครับอ่ะย้ายไปแดนสี่ต้องย้ายแดนสี่ก่อนสิก็เราไปเจอกันน่ะที่แดนสี่
ย้ายไปแดนสี่ อ่า
อ่า
แล้วก็รู้สึกจะออกไปตัดสินออกไปตัดคดีแรกก่อน
ครับ
คดีสองคดีแรกตัดมารู้สึกจะปืนนี่สองปีอุทธรณ์เหลือปีหนึ่ง
อืม
แล้วก็คดีครอบอีกอีกปีหนึ่ง
อืม
แล้วก็มาตัดสินคดี
ครับ
นะก็สรุปว่าสู้แพ้ก็คือวันวันที่ตัดสินน่ะธรรมดาทนายมันต้องมา
ครับ
เขาให้อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะทนายศาลเหรอเอ้ย
อืมทนาย
เขาเรียกว่าอะไรจ่าศาลหรืออะไรสักอย่างของของเขาอะนะ
ครับ
มามาแทนสรุปว่าเขาแล้วเขาเจอพ่อเราตอนเช้าเขาบอกว่าเออวันนี้แพ้แน่แต่อาจจะตัดสักสามสี่ปี
อืม
ซึ่งพ่อสามสี่ปีพ่อเราก็ยังพอรับได้พอขึ้นบัลลังก์เท่านั้นแหละยกมาสิบสิบห้าใบแดงมันเจ็ดปีหกใช่ไหม
ครับ
ก็เป็นสิบห้า
อืม
รับสาภาพเอ่ออะไรเนี่ยเหลือสิบเอ็ดปีสามลดหนึ่งในสามมั้ง
สุดที่แล้วที่ สิบเอ็ด
ใช่
ปี สามเดือน
สิบเอ็ดปีสามพ่อลงมาใต้ถุนศาลอ่ะ
ครับ
เขาก็ตาลอยเลยนะบอกหนุ่มพากลับก่อนนะเขาพูดแค่นี้แหละเขาพูดอะไรไม่ได้แล้วไงเขาบอกกลับแล้วเราก็เออตามนั้นเราก็อยู่ได้ใช่ป่ะเราก็ทำใจแล้ว
ครับ อืม ครับ
แต่เขาอ่ะเหมือนเหมือนจุกอกอ่ะพูดอะไรไม่ออก
อืม ครับผม
ก็นะเราก็ช่างมันสิบเอ็ดปีกว่าแล้วแต่เราก็คิดนะว่าเอ๊ะเราไม่เคยแบบมีตัวเลขเยอะขนาดนี้นะ
อืม
มันจะอยู่ยังไงวะแต่มันก็ต้องอยู่ได้
พอหลังจากมีมีตัวเลขแล้วอะคือความคิดหัวหนุ่มนี่คือเปลี่ยนไปยังไง
อืม เอาจริงนะพอมีตัวเลขปุ๊บสิบกว่าปีเนี่ยเขาไม่ได้สนใจอะไรนะเรียกว่าเหมือนกับทุกนักโทษทุกคนที่คิดอะที่ตัวเลขเยอะๆ
อืม
ก็เหมือนกูก็บวกแม่งหมดอะกูไม่รู้หรอกจะได้กลับบ้านก็ได้ได้ไม่ได้กลับบ้านก็ไม่ได้
อืม
ก็ตามป้ายไป
อะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยก็คิดเราไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
ครับผม ต้องเอาแล้ว ต้องอะไรแล้ว เพื่อให้ตัวเองอยู่ในอยู่ให้ได้
อืม อยู่ได้ เอออยู่ให้ได้
กับโทษที่เหลือ ถูกไหมครับอืม
ใช่ใช่ แล้วแดนสี่ก็สมัยนั้นมันก็โอ้โหมันก็นะปากกัดตีนถีบกันโอ้โห
<coughs> ใช่ ไม่มีอะไร
รถแกะ
มีแต่ของหลวง
รถแกงมานี่หม้อเมื่อหม้อคงหม้อข้าวหม้อแกงนี่หายหมด
<chuckles>
มันก็ต้องโอ้โหดิ้นรนกันทุกอย่าง
ครับผม
แล้วผมก็อยู่แดนสี่ที่พังก็ไปมีเรื่องกับเด็กหัวหน้าเขา
อืม
ที่กองงานโลหะ
ครับ
หัวหน้ากองงานเขาก็จับเราย้ายย้ายไป
เออ มีเรื่องเกิดจากอะไร
เออเหมือนกับเขาไปฟ้องอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไปเขานอนห้องเดียวกับเราด้วยคนเนี้ยเราก็ไปไปซ้ำเขาข้างบนเขาก็เลยไปฟ้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็โดนย้ายย้ายไปแดนสอง
อืม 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 ครับ
มันมี
แล้วตอนนั้นใครมารับเรา พอเข้าแดนสองไปวันแรก
ทรงที่อยู่หน้าประตูแดน
อา
มันพาไปส่งแล้วก็ฝากอยู่กับเพื่อนมันแต่อยู่ได้พักหนึ่งเราก็คือเขาเป็นทรงแบบคือแดนสองก็คนมีทั้งนั้นอ่ะ
อืม
เราก็แบบมันอยู่ไม่ได้เราก็เลยขอแยกออกมามาอยู่กับไอ้ปลาไอ้
ปาโอรส
ไอ้หนูฮกซุนอะไรเงี้ย
อืม
มาอยู่กันสามสี่คนก็มารับจ้างพับถุงทำนู่นทำนี่อะไรกันเนี่ย
อืม
ก็อยู่ได้พักหนึ่งผมก็ด้วยความที่อยากกลับแดนสี่
อืม เพราะอะไรอยากกลับแดนสี่
มีน้องอยู่ก็เลยอยากกลับแดนสี่
ครับ
ให้แม่เดินเรื่องก็ไปเดินเรื่องได้แต่หัวหน้าผบแดงเขาไม่เอา
เพราะว่าเราเพิ่งออกมาจากแดนนั้นไง
ใช่ใช่
ใช่ไหม
อืมเขาเขาไม่ให้เขาไม่รับ
อา
ก็เลยเข้าแดนห้าไปเป็นโยธา
อืม
ผบแดงเขาถามมึงจะอยู่ไหนก็เลยบอกอยู่โยธาอยู่เจ้าบาดาลเหมือนเดิม
อืม
เพราะเราเคยอยู่เจ้าบาดาล
ครับ
ก็อยู่ได้พักเดียวคราวนี้ก็มีเหมือนโทษเรามีตัวเลขแล้วไง
ครับ
มันมันเลยสิบละก็เลยมีชื่อไปคลองเปรม
อ๋อ เอาล่ะ สุดท้ายแล้วโทษสูง
โทษสูง
อ่า ต้องย้ายไปอีกเรือนจำหนึ่ง นั่นก็คือเรือนจำกลางคลองเปรมในปี
ใช่
พ.ศ.
สี่หกถึงสี่เจ็ดเนี่ยผมไม่แน่ใจ
ครับ
ประมาณนั้น
อ่ะมาเมื่อกี้เจ้าของร้านเขาบอกว่าพี่มาร้านผมก็ต้องใส่เสื้อผมนะฮะอันนี้เป็นเสื้อ
มีต่อไป
มิสเตอร์ไฟ เคยมาจัดที่นี่
เคยเคย
ครับผมก็เลยทำเสื้อรุ่นนี้มาสวยนะตรงนะทุกคนด้านหลังเห็นไหมด้านหลัง อ่า ชอบเลยทีนี้
เจ้าของร้านไปไหน
อันนี้ยังยังยังเหลืออยู่ไหมตัวนี้อ๋อยังเหลืออยู่ใช่ไหมใครสนใจนี่ทักมาเพจร้านได้เลยไฟไนท์
ยังมีอยู่ อ่า ไฟไนท์
โอเคครับผมส่วนนี้นี่ผมได้มาอีกตัวเหมือนกันนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็
แบบนี้
limited หมดแล้วไฟไนท์อันนี้เป็นเสื้อของร้านเลย
ใช่ใช่ เสื้อของร้าน
ผ้าดีด้วยอ่ะมาต่อถึงเวลาที่เราต้องไปผจญภัยอีกเรือนจำหนึ่ง
ใช่
นั่นก็คือเรือนจำ
คลองเปรม
คลองเปรม
เข้าแดนหกก่อนสมัยนั้นก็เข้าแดนหก
แดนแรกรับ
จำหน้ามาแดนสาม
ครับผม
แดนสามก็ขึ้นชื่อแล้วสมัยนั้นก็เป็นแดนคนบ้า
ครับแสดงว่าเรือนจำเขามองว่าเราเป็นคนบ้า
ไม่รู้เหมือนกันนะสมัยสมัยนั้นมันก็เหมือนกับ
เขาวัดจากอะไรก่อนที่เราจะไปแดนนู้นแดนนี้แดนนั้นกันอ่ะ
อันนั้นเราก็ไม่รู้นะว่าเขาจะวัดจากตรงไหนเหมือนกับจังหวะตอนนั้นเหมือนอยู่แดนหกแล้วมันจะมีคนหนึ่งที่ยักษ์เขาเป็นผชลอะไรเงี้ยเขาก็คงจะแบบเหมือนกับไปคุยให้แบบว่ามาทั้งกวนเลยอย่างเงี้ยที่เราย้ายมา
อืม ครับ อืม
ก็ย้ายมาลงแดนสามหมดเลย
ก็สรุปว่าชุดที่ย้ายไปกับเราจากพิเศษทนเนี่ยก็ย้ายมาอยู่ที่แดนสามหมดทุกคนเลย
อืม ใช่อยู่ด้วยกันพักหนึ่งอ่ะ
อืม
พักหนึ่งแล้วตอนหลังก็เหมือนความคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เลยแยกออกมา
ต่างคนแยกก็ค่อยๆแยกออกมาแยกออกมา
อย่าง ไข่มือก็จะไปอยู่กับ สมยศสมยศโกศิลา
สมยศโกศิลาอ๋อก็เพิ่งออก
อ่า
อี พี ผมไปครับ
ใช่ใช่ผมก็จะไปอยู่กับก้าอยู่กับก๊อฟอะไรเงี้ยสองสามสี่คน
อืม
แต่อยู่ที่แดนสามก็แรกๆก็ก็ก็ใช้ชีวิต เราก็ไม่รู้นะไม่เคยติดคุกใหญ่แบบ
ครับ
เราก็ใช้เรียนรู้เอาเราก็ดูเขาอยู่กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยวันๆทำอะไรแต่เราเป็นคนแบบติดเมา
ก็แสดงว่าชุดเราที่เข้าไปเนี่ยคือคนเก่าไม่ได้อยู่กับคนเก่า
ไม่ได้อยู่คนเก่าอ๋ออ๋อผมไปตอนแรกเนี่ยเริ่มแรกเลยเข้าแดนสามนี่เออมังกรกิม
เราไปถึงเราก็ตั้ง ครับ เบนซ์มังกรกิมก็ออกรายการไปแล้ว
ใช่ใช่เขาก็จะอยู่ตรงคลองเปก็จะมีแปลงผักเหมือนก็เออบ้านเขาจะเช่าแปลงผักไว้ก็ถึงเวลาก็จะไปกินข้าวอยู่ตรงแปลงผัก
อืม อืม
ข้างสนามเปตองอะไรอย่างเงี้ย
ครับแลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์ค
อืม
ก็จะไปอยู่อยู่กันอย่างนั้นอยู่ได้พักหนึ่งแล้วคือเหมือนกับว่าเราคนเราเยอะ
ครับ
เราก็เลยแยกออกมาแต่ก็แบบเจอหน้าก็คุยกันตอนหลังก็ผมก็แยกออกมาอีกทีนึง
อืม
แต่ด้วยความที่เราเหมือนกับเราติดเมานะแล้วแดนสามมันก็คนบ้าเยอะ
อืม โอ้โห
เราก็บางทีเวลาเรากินปุ๊บร่างสองเราก็มา
อืม
บางทีเราก็ไปมีเรื่องคนนั้นนั่นคนนี้มั่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็
คือกินไปแล้วมันมีพลังเหรอ
ใช่มันเหมือนกับ
คือใช้คำว่าร่างสองมาเลยใช่ไหม
ร่างสองมาเลยมันมันมัน
อืม ถ้าผมนี่ก็ถือว่าโพกผ้าเช็ดหน้าเลยนะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ร่างนั้นเลยนะ
ร่างนั้นเลยส่วนมากก็พอร่างสองมาก็จะต้องมีเรื่องทุกที
อืม อืม
ไม่คนนั้นก็คนนี้จนแบบว่าอย่างเพื่อนเราก็จะบอกไอ้หนุ่มมึงถ้ามึง มึงไม่กินมึงโคตรดีเลย
ครับ
แต่ถ้ามึงกินปุ๊บโอ้โหเอาไม่อยู่
อืม
จะต้องมาเดินตามเดินอะไรอย่างเงี้ยตลอดมันไม่ได้
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปมีเรื่องมีราวกับคนนู้นคนนี้บ้านนู้นบ้านนี้
ใช่บางทีนะ เออแม่งผิดหูอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็มีเรื่องอีกก็สรุปวันนั้นไปต่อยกับใครไม่รู้
อืม มีไหมอ่ะเหตุการณ์ผิดหูไปมีเรื่องมีราวเล่าให้ฟังหน่อยฮะเกิดอะไรขึ้น
ก็เหมือนกับจริงๆถามมันก็ไม่มีอะไรนะแต่คนที่เรามีเรื่องด้วยเหมือนก็ไอ้นี่มันก็ป่ามันก็ดีอ่ะแล้วเราเป็นเหมือนคู่กัดกันเวลาแบบเราเมาเนี่ยจะต้องเจอมัน
ครับ ครับ
แล้วก็มีต่อยกันพอต่อยกันก็วันนั้นก็ขึ้นหมวดขึ้นฝ่ายควบคุมอะไรเงี้ยก็สรุปก็โดนย้ายแต่อยู่แดนสามมันก็คือสนุกมันก็ถึงเวลาเวลาทำเวลากินอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำมาหากินทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้ชีวิตเหมือนเหมือนอยู่บ้านอ่ะ
ก็อย่างที่บอกนะพวกจิตเวชพวกอะไรเงี้ยคือคนดีเนี่ยกินแล้วบ้า
อืม
แต่ถ้าคนบ้าเนี่ยกินแล้วดี
ใช่
แล้วเราคนดีไปกินมันก็เลยบ้า
ก็เลยบ้า
อืม
ก็น่ะแต่ตอนตอนที่อยู่ก็มีที่ว่าแผลเหม่งเล่าให้ฟังที่ว่าไปไปแทงเขาอ่ะ
ครับ
อ่าอันนั้นอันนั้นเราก็ยังอยู่
ใครไปแทงเขา
เหม่ง
โอ
ที่ไป้แทงที่เขาก็
อ๋อเหตุการณ์ที่เบ่งไปแทงเขาใช่ไหมอืม
ใช่ใช่อันนั้นเราอยู่ก็สรุปว่าผมก็โดนย้าย
อืม
ก็ย้ายไปแดนสี่
ทั้งคู่ไหม
ผมย้ายคนเดียว
อืม
เพราะเหมือนเหมือนเรา
เปิดเขาก่อน
เหมือนเราไปหาเรื่องเขาอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็โดนย้ายแดนสี่
ครับ
ก็ไปก็ไปขังได้ประมาณเดือนกว่าก็ลงมาผมก็แล้วแดนสี่มันก็เออย้ายแดนสี่เหมือนต่างชาติเยอะ
เป็นแดนเฉพาะต่างชาติ
ก็
เหมือนแดนที่แบบต่างชาติโดยส่วนมากจะอยู่ที่แดนนี้
ส่วนมากคนจีนอะไรพวกนี้จะอยู่ก็ไปอยู่เราก็ไปรับบอล
ครับ อืม
ไปอะไรเงี้ยแต่แดนสี่คือไม่มีอะไรก็ไปถึงก็ดม เพราะมันเป็นแดน
ชอบเมาอ่ะนะเออ
เออเราเป็นคนชอบเมานะก็เกลือนหมดแหละ
อืม
เพราะมันเป็นแดนเออช่างไม้อะไรพวกเนี้ย
โอ้โห
ก็
มีอยู่แล้วมันคู่กันอยู่แล้วเพราะมันต้องใช้ในการทำงานด้วยอะไรด้วย
มีอยู่แล้วอ่า อ่าแล้วเราเป็นคนสรรหา
อืม
คือขาดไม่ได้เรื่องพวกนี้บางที
ขอให้รู้ว่าตรงไหนมี
ก็ติดหมด
<laughs>
เอออะไรอย่างเงี้ยเพราะ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้หรือยังไงก็ไม่รู้นะแต่เวลากินแล้วมันก็เราก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ไง
เออเออเออ <laughs> แต่ก็ชอบไม่รู้เป็นไรอืมแต่คนอื่นอะไม่ชอบให้เรากิน
แต่ก็ชอบ ก็เละ ใช่ไม่ชอบเรากินเพราะบางทีเราเราถ้าเราไม่ได้กินเราคุยรู้เรื่องอะ
ครับ
แต่ถ้าเรากินปุ๊บเราคุยไม่รู้เรื่องอะ
อืม
ก็ไปอยู่ก็อยู่กันห้าหกคนก็อยู่กันก็ผมก็โอเคมีความสุขดีแต่เรามาจังหวะวันนั้นไปรับบอลแล้วเหมือนแบบเราเสียด้วยมั้งแล้วเราแบบไอคนที่นั่นมันพูดผิดหูหรือไงไม่รู้
เออ คนที่มาแทงเราเหรอ
เหมือนเราออกตัวให้เขาหรือยังไงไม่แน่ใจนะ
อืม
ผิดผู้ผิดหูเราก็เราก็ใส่เลย
อ่า
พอใส่ปุ๊บเราก็ไม่รู้เขาเป็นนักมวย
เออ
เขาก็สวนเรามาทีแต่เขาวิ่งนะ
ครับ
เพราะว่าเพื่อนเราคนในบ้านก็อยู่เราก็เกม
อืม
ก็โดนย้าย
ก็เราเป็นคนเริ่มอะนะ
เราเป็นคนเริ่ม
อืมสุดท้ายโดนย้ายอีกแล้วไปอยู่ได้กี่เดือนแดนสี่
โดนย้าย หกเจ็ดเดือน
อืมต้องโดนย้ายออกมาทีนี้ไปแดนอะไรฮะ
ย้ายออกมา จากแดนสี่ย้ายมาแดนหนึ่ง
ซึ่งตอนนั้นแดนหนึ่งเป็นแดนที่เกี่ยวกับผู้ต้องขังที่มีความสามารถอะไร
แดนหนึ่งจะเป็นแดนลงพิมพ์แล้วก็พวก
อ่ารูปหล่อลงพิมพ์ที่เขาพูดกันนะนะ
อ่ารูปหล่ออ่าแล้วก็กระเทยเยอะกระเทยไม่ผ่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ผมก็อยากจะรู้แบบว่าเขาอยู่กันยังไงพวกกระเทยผ่าไม่ผ่า
กระเทยผ่าเนี่ย
แล้วก็เกี่ยวกับผู้ต้องขังคนอื่นเขาอยู่กันร่วมกันยังไง
กระกระเทยผ่านี่คือ ก็อยู่ห้องหนึ่ง
ครับ
กระเทยไม่ผ่ากระเทยมีงู
อ่ะ
ก็จะอยู่รวมกันเพราะเขาจะไม่ให้รวมกันเพราะว่ามันผ่ากับไม่ผ่ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันบางทีมันก็ยังบางตัวมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมมันก็บางทีใช่ป่ะ
อืม อืม
เขาก็เลยผ่าก็ต้องแยก
อ่า
แต่พวกผ่าเขาก็จะแบบดูไฮโซกว่าไง
อืม
ไม่ไม่ผ่าก็แบบ
โทษทีนะมันคนละราคาไหมแบบเนี้ย
ใช่คนละเออ
ใช่ไหม อืม
อย่างบางทีพวกนี้เวลาอะไรเขาเรียกมีงานใช่ไหม
ครับ
ออกนอกแดนอะไรเงี้ยโอ้โหกลับมานี่เงินสดนี่แบบโอ้โหหลักหมื่นนะ
อ่ะผมถามเรื่องราคาจ้างงานเลยดิ
อันนี้ผมไม่รู้เพราะผม
พวก พวกผ่าเนี่ยเอาจริงๆก่อนนุ่มอย่ามาโกหกผม
เฮ้ยผมไม่รู้จริงๆเพราะว่าผมไม่เคยเลยนะ
ไม่มีใครอยู่นะ
จริง
เคยทาบทามไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอแล้วมีแบบในวงในบ้านไปต่องานอะไรอย่างเงี้ยพวกที่ผ่านี่ประมาณเท่าไหร่
ไม่ ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมว่าก็ต้องมีแบบพันสองพันอ่ะผมว่า
อ๋อพันสองพันเหรอ
ไม่รู้นะ
อืมอืมอืม
ไม่คือผมไม่เราไม่ได้เคยแบบ
รู้แล้วไม่รู้รู้แล้วผมหนุ่มไม่รู้อะแต่คือมีไหมแบบว่าเออพวกในบ้านไปนี่มาไปเที่ยวมาหรือว่าพวกน้องๆหน้าตาดีๆไปนี่มาอะไร
ไม่ ไม่ ไม่เคยรู้เลย
เหรอ
อืมเขาก็มีราคาของเขาอะ
ครับ
แต่ถ้าแบบแดนเดียวกันอะ
อ่ะ
ถ้าแดนเดียวกันผมว่าบางทีมันก็
เอ้ยก็แดนเดียวกันนะพูดถึงอ่ะอ่ะก็คนนุ่มคนนุ่มบอกว่าอยู่แดนหนึ่งใช่ไหมล่ะอ่า
อ่า ถ้าแดนเดียวกันเหมือนกับถูกใจก็นั่นกันเองอะ
อ๋อผมว่าเขาสวยเลือกได้ใช่ไหมใช่ป่ะ
ใช่โอ้โหเพราะพวกนี้ถ้าผ่านะหรือไม่ผ่าแบบสวยๆนะ
เออ
ไอคนที่เป็นผัวเนี่ยคือเดินได้ท่าเดียว
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่ให้มองใครอะ
อ๋อ
มอง มองได้แต่ดินเงยหน้ามองฟ้ามองคนรอบข้างไม่ได้ใส่หมวกมองดิน
แบบนี้เลยเหรอใครที่เป็นผัวเขาอะนะ
ก็ไม่ถามไอ้ไอ้ตั้มบ้า
ทำไมอ่ะ
ไอ้ตั้มบ้ามันก็เคยโดนของพวกนี้อยู่ไหมเหรอ
เอาเหรอเอาแล้วไอ้ตั้มบ้าเรื่องนี้ไม่ยอมเล่า <laughs> เอาแล้วเรื่องนี้ไม่เล่าไม่ยอมเล่า
โอ้โธ่ เออ
โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องจัดโอ้โดนครอบงำอยู่เหมือนกัน
ก็เหมือนกัน โดนข้อเหมือนกัน
ลักษณะนี้มันมันมันจะแบบในกลุ่มเพื่อนฝูงก็จะมองไงเสื่อมไหมอย่างเงี้ย
มันก็ถ้าถ้าในวงดันหนึ่งเขาก็ไม่เสื่อมหรอกมันก็เป็นเราก็ไม่รู้นะแต่มันก็เราก็เห็นเป็นแบบนี้
อืม ถ้าคนนุ่มไปไปคนนุ่มไปเป็นเจ้าของเขาแล้วต้องมาทำเดินก้มอย่างเงี้ยเอา
แต่แต่แต่ ไม่ผมผมไม่แล้วผมก็ไม่ชอบนะแต่แต่ถ้าไอไอไอคนไอที่คนทำแบบนี้นะที่แบบมันจะมีกับคนคนเดียวคือกระเทยคนเดียว
ไม่ต้องมาคุยเลยนะใช่ไหม อ๋อ
คือคนเนี้ยแต่เขาสวยแต่เขายังไม่ได้ผ่าแต่เขาสวยนะ
อืม ถ้าใครมาเป็นคู่ครองเขา
คือจะต้องท่าเดียวอย่างนี้เลย
ต้องลักษณะนั้น ล่อ
อืมบางทีก็
อึดอัดดีอย่างงี้
ผัวนี่ขนาบคู่เลย
ล่ออ๋อไม่ได้เขาไม่ได้มีคนเดียวด้วย
ใช่เขาเขาเขาสวยอะเขาสวยเออ
ครับ โหถ้าคนนุ่มยอมรับอย่างนี้แสดงว่าสวยจริง
สวยสวย
อืม
ก็อยู่แดนหนึ่งก็เหมือนกับเราไปไปไปเริ่มเขาเรียกอะไรเราเราไปเริ่มสร้างบ้านใหม่
ครับ
มันก็จะมีเด็กฝั่งธนอยู่มีพวกไอ้เด็กฝั่งธนเด็กฝั่งนู้นก็รวมกันเด็กๆอ่ะ
อืม
แล้วเราไปปุ๊บเราก็รู้จักกับเด็กคนนึงไอ้เป๊กเออเราก็ก็เลยไปอยู่ด้วยกัน
อืม
อยู่ด้วยกันก็ไม่มีอะไรก็อยู่ไปอยู่ไปก็แบบทำมาหากินถึงเวลาไปงมหอยทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไม่ได้มีไม่มีอะไรเลยชีวิตคือที่นั่นมันเป็นแดนสงบอ่ะ
ครับ
เป็นแดนอะไรพวกเนี้ยเราก็เออจนวันนึงแก้ไอเข้า
อืม
เราก็เป็นด้วยความพลาดเนี่ยที่เราจะขึ้นตึกอยู่แล้วเรียบร้อยเกมเหมือนกับมีคนจะมาเอาไงเกมอีก
โดนจี้ป่ะ
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน
อ่าก็เราก็เกมเอง
อืม
ด้วยความชะล่าใจคิดว่าไม่มีอะไรไง
ครับเจ้าหน้าที่มาจับเราเลยเหรอ
เหมือนก็โดนไอ้เขาเรียกว่าอะไรพนักงาน
ผู้ช่วยเหลือ
พนักงาน ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่แต่ว่าเป็นพนักงานประจำไอ้พนักงานชั่วคราว
อ๋อที่ยังไม่ได้บรรจุ
บรรจุเออนั่นก็เลยเรียบร้อยไป
อ่าแน่นอนเขาต้องหาผลงานหรืออะไรพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหม
อ่า ก็ขึ้นซอยขึ้นซอยไปขังได้เดือนหนึ่งมั้งแต่ก็แต่ช่วงเราขึ้นเนี่ยก็จะมีแบบตัวแสบๆย้ายมาละ
อืมก็แสดงว่าตอนที่เราอยู่ข้างล่างเนี่ยยังไม่มีพวกแสบๆพวกเกเรย้ายมา
ยังไม่มียังไม่มีเออก็มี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 ช้างมีช้างแต่ปัจจุบันเขาเสียไปแล้วมีช้างก็อยู่กับผมนี่แหละ
อืม ครับ
แล้วก็มีไอ้นบอะไรอย่างเงี้ยนบก็ขังอยู่ด้วยกันขังด้วยกันหมดเลย
ครับ อืม
แล้วตอนหลังก็มีพวกนักตูอะไรพวกนี้ย้ายมาต้อมต้อมที่เสียไปแล้วก็ก็ย้ายมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ส่วนเบนซ์เขาก็อยู่ข้างล่าง
อืม
เบนซ์ก็ย้ายมาแดนหนึ่งเหมือนกัน
มังกรกิมอ่ะ
มังกรกิม
ย้ายย้ายตามมา
ใช่ก็ย้ายมาก็ไม่มีอะไรก็ผมก็ขังไปพอลงมาปุ๊บคือบ้านเราเปลี่ยนไปละคือด้วยความที่มีคนเยอะไงเข้ามาอะไรเงี้ยเราก็แล้วช่วงหลังมันก็จะมีก็เลยทุกอย่างเปลี่ยนไป
อ่า ครับ
ด้วยความที่แล้วเราก็บางทีเราเมาอย่างที่บอก
อืม
พอเมาร่างสองเรามาปุ๊บเราก็เละเทะ
อืม
ก็เละเทะจนจนวันนั้นก็มีแผลกับเบนซ์เหมือนกันนะ
กดติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันทุกแพลตฟอร์มนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง เค แอนด์ เอส Thailand เมาและซาเวีย
เออเราใช่ใช่เราเมาแล้วซาเวียเบนก็บอกเนี่ยหนุ่มถ้าถ้าผมอ่ะไม่ติดว่าแกเคยอยู่กับผมนะแกโดนผมไปแล้วเพราะว่าเขาถือคัตเตอร์จะจะปาดเราแหละ
ใช้คำนี้ได้ไหม อืม อืม
แต่ด้วยความว่าเราก็ผงาใช่ป่ะก็คุยกับมังกรงานเขาบอกโอเครู้เรื่อง
ให้ชีวิตพวกเรานั้นเป็นบทเรียนที่โรงเรียนไม่มีสอน ชีวิตไม่เหมือนละครที่ตอนจบสวยงาม อยากขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามจะพยายาม ทำเพื่อ